หลายเลนนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น่าจะแปดเลนนะตรงนี้นะ เป็นสี่แยก สี่แยก รถนี่ค่อนข้างที่จะหลาย เส้นนี้เป็นเส้นที่ว่าในเมืองอะนะ เป็นเส้นของในเมือง แล้วก็มี นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็นักท่องเที่ยวชาวจีนนะทุกคน กำลังซื้อของ น่าจะเป็นพวกกาแฟนะทุกคนนะ เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะทุกคน แล้วจะมีร้านพวกนี้นะทุกคน ตอนนี้กะบ่าวแนวอยู่ที่เขตช่องนนทรีนะทุกคนนะ มาย่างให้ทุกคนเบิ่งนะ บรรยากาศอยู่เขตนี้จะเป็นจั่งใดนะทุกคนนะ และกะสถานที่นี้บ่าวแนวบ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากบ่าวแนวมื้อนั้นได้พาน้องๆ มาหลิ้นมาเที่ยว แต่มื้อนี้บ่าวแนวจะพาทุกคนมาเบิ่งอัปเดตบรรยากาศนะทุกคน อยู่ที่ช่องนนทรีนะทุกคน เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ว่าคนค่อนข้างที่จะหลายนะทุกคน คนค่อนข้างที่จะหลายนะ บ่าวแนวบ่แน่ใจนะว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะทุกคนนะ ที่ว่าเพิ่นขอทานอยู่นะทุกคน อันนี้ก็เป็นเขตหรือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวให้ความสนใจและก็พากันหลั่งไหลมาหลิ้นมาเที่ยวนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว มื้อนี้บ่าวแนวก็มีโอกาส ถือโอกาสนี้พาทุกคนมาหลิ้นมาเที่ยวแล้วกันนะ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในกรุงเทพว่าผู้คนจะหลายประมาณใดและรถรางจะหลายบ่นะทุกคนนะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดนะ วันหยุดของหลายๆ คน วันหยุดของแรงงานลาว หรือว่าแรงงานชาวต่างชาตินะ ที่ว่ามาอยู่ฝั่งไทยเป็นวันหยุดนะ กะมาเบิ่งกันว่าผู้คนจะออกมาหลิ้นมาเที่ยวหลายบ่นะทุกคน ตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่แถวเขตช่องนนทรีนั่นเองนะทุกคนนะ มาพาทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์ของเมืองไทยว่า เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายๆ คนก็คงจะฮู้ดีเนาะ เพราะว่าทางฝั่งไทยนี่เกิดเหตุการณ์ที่บ่คาดคิด นั่นก็คือการปะทะนะ ปะทะระหว่างไทยกัมพูชา แต่ว่าเฮามาเบิ่งว่า ในเมื่อเหตุเกิดการณ์จั่งซั้นเกิดขึ้นแล้ว ผู้คนยังจะหลายบ่นะทุกคน แต่ว่าเขตนี้ก็แลงๆ นะ ถ้าตกแลงๆ คนอาจจะหลายนะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เวลาประมาณสักเที่ยงนะทุกคนนะ ช่วงเวลาเที่ยงๆ นะ โอ้โห ทุกคน มายามใดก็ตื้นตาตื้นใจเหมือนเดิมนะทุกคน เพราะว่ามีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง นี่คือสกายวอล์กนะทุกคนนะ นี่แหละพี่น้อง มันเป็นเอกลักษณ์นะของเมืองไทยนั่นเองทุกคน นักท่องเที่ยวหลายๆ คนจะให้ความสนใจ พากันหลั่งไหลมา รอบนี้ยังบ่พอพี่น้อง มีฟิล์มฟุตบอลนะที่ติดไว้นะทุกคน ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปต่างๆ นะทุกคนนะ เป็นสิ่งที่ดีและมีความสวยงามมากๆ นะทุกคนนะ มื้อนี้ก็พาทุกคนมา มื้อนี้ก็อาจจะบ่ได้พาผู้ใดมาหลิ้นมาเที่ยวนะทุกคน แต่ว่าบ่าวแนวจะมาให้เบิ่งบรรยากาศนะ อยู่ที่เขตแถวช่องนนทรีนะทุกคน มาเบิ่งกัน แต่ผู้คนจุดนี้ช่วงเย็นๆ นะจะหลายนะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาแบบสัก 2-3 โมงนะ คนก็เลยอาจจะบ่ค่อยปานใดนะ ก็อาจบ่ค่อยปานใดแหละ มื้อนี้บ่าวแนวจะมาเพื่อพามาเบิ่งจุดขายนะ ของเมืองไทยนะทุกคน จุดขายของเมืองไทยก็นี่ไงทุกคน แต่อากาศมันสิฮ้อนนะ ยังว่ามันจะเป็นสกายวอล์กสำหรับเดินเล่นเดินเที่ยวนะ ถ้าผู้ใดมากะ บ่แน่เชื่อก็คงมาอยู่จุดๆ นี้นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสถานที่ดอกไม้เต็มเลยนะทุกคน แต่ว่าค่อนข้างที่จะแดดนะ ข้างล่างก็จะเป็นรถ ข้างล่างก็จะเป็นรถนะทุกคน ที่กำลังติดอยู่นะ อันนั้นคือข้างล่าง ส่วนข้างบนนี่จะเป็นสวนดอกไม้นะทุกคน เป็นสวนดอกไม้หรือว่าเป็นสกายวอล์กให้ทุกคนเดินเล่น เดินชมบรรยากาศสวยๆ งามๆ อย่างนี้นะ แต่ว่าน่าจะบ่ขอพาทุกคนย่างไปมากกว่านี้ เพราะว่าบ่าวแนวบ่ได้เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการเสื้อผ้านะทุกคน เพราะว่าเสื้อผ้าบ่าวแนวตอนนี้มันบ่ค่อยที่จะเหมาะกับการมาย่างแบบแดดจ้าๆ อย่างนี้นะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้บ่าวแนวนี่บ่สบาย หรืออาจจะทำให้บ่าวแนวนี่ทรุดลงก็ได้นะทุกคน ไม่ฉะนั้นแล้วบ่าวแนวก็บ่ขอที่จะไปแข่งกับแดดที่มันแฮงขนาดนี้นะ บ่าวแนวบ่ขอที่จะย่างแดดที่มันแรงกล้าขนาดนี้นะ บ่าวแนวจะบ่ทำแบบนั้นแน่นอนนะทุกคน อยู่นี่กะนักท่องเที่ยวเย็นๆ นะ หลายๆ นะ แต่ว่าตอนนี้กะบ่ค่อยหลาย เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้นี่มันแดดค่อนข้างที่จะแฮง บางคนก็ออกช่วงบ่ายๆ นะ ช่วงเที่ยงๆ บ่ายๆ นะ นี่ทุกคน ລົດລາງກະຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະຫຼາຍນະ เส้นนี้นะ ລົດນີ້ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະຫຼາຍເສັ້ນນີ້ ເພາະວ່າມັນເປັນເສັ້ນທີ່ວ່າໃນເມືອງອະນະ ເປັນເສັ້ນຂອງໃນເມືອງນະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍມີໂທລະທັດໃຫຍ່ໆຊີ້ນະ ເປັນໂທລະທັດລູກສອນນະ ທີ່ວ່າຊີ້ບອກໃຫ້ເຮົາ. อันนี้คือความทันสมัยของเมืองไทยนะทุกคน ก็จะเขียนบอกนะ สวนลุมพินี แยกสุขุมวิทนะ สีลมนะ จะเขียนบอกนะ แยกจันทน์ เนี่ย มันจะมีความชัดเจน ແລ້ວກໍມີໂທລະທັດໃຫຍ່ໆຈັ່ງຊີ້ ບອກຄົນທີ່ສັນຈອນໄປມາ ບອກຄົນທີ່ກາຍໄປກາຍມານະ ວ່າສະຖານທີ່ນີ້ເຮົາຈະໄປເຖິງໄຫນ ໄປເຖິງໄຫນ ຮອດໃສນະທຸກຄົນ. ข้างหน้าก็จะเป็นมีตึกมากมายนะ เป็นตึกที่มากมายที่มีความสวยงามนะ นี่แหละในเมืองของฝั่งไทยก็จะเป็น ລົດລາງກໍຈະຫຼາຍຈັກໜ້ອຍ ແລະກະທຸກຄົນສັງເກດບໍ່ ตรงริมถนน ตรงข้างคลองเนี่ย ตรงข้างคลองเนี่ยจะมีดอกไม้ระหว่างทางนะ ระหว่างทางยาวเหยียดเลยทุกคน ສັງເກດເບິ່ງບໍ່? ບ່າວແນວເຊື່ອວ່າຫຼາຍຄົນກໍຄົງຈະສັງເກດເບິ່ງວ່າ ລະຫວ່າງຂ້າງທາງเนี่ยมันจะมีต้นไม้หรือว่าดอกไม้นะ ประดับความสวยงามนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ບ່າວແນວอยากให้ทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกันนะทุกคนนะ และก็จะมีโทรทัศน์ใหญ่นะ เป็นโทรทัศน์ผู้คนมากมายนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นโทรทัศน์ที่ไว้บ่งบอกนะ บ่ได้เอาไว้เบิ่งหนังนะทุกคน แต่ว่าเอาไปบอกเส้นทางต่างๆนะ แต่โทรทัศน์นี่จะเปิด 24 ชั่วโมงนะ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເອົາໄຟມາຈາກໃສກະດອກກະເດຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເມືອງໄທບໍ່ມີຄຳວ່າຂາດໄຟຟ້ານະທຸກຄົນນະ ไฟฟ้ามีเหลือใช้นะทุกคน ไฟฟ้ามีเหลือใช้นะ นี่ผู้คนมากมายนะ บางคนย้านเมืองไทยไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ว่าเมืองไทยไฟฟ้าเหลือใช้นะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศ มาอัปเดตให้ดูนะ บรรยากาศ <coughs> ของเมืองกรุงนะ ของเมืองไทย รถสัญจรมากมายนะทุกคน เมืองไทยเนี่ยเพิ่นจัดเป็นระเบียบนะ อยู่ข้างล่างนะก็จะเป็นอุโมงค์ใต้ดินนะ ข้างบนก็จะเป็นถนนหนทางนะ มันค่อนข้างที่จะดี ແລະບ່າວແນວວ່າມັນສຸດຍອດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ເພາະຫຍັງ? ເພາະວ່າຂ້າງລ່າງນີ້ກໍເປັນອຸໂມງລົດໄຟແລ່ນ ຂ້າງບົນນີ້ເປັນຖະໜົນຫົນທາງສີ່ຫ້າເລນໃຫ້ຄົນແລ່ນສັນຈອນ ຂັບລົດແລ່ນສັນຈອນນະ ແລະກໍຊາວຕ່າງຊາດພາກັນມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວเยอะแยะมากมาย พากันมาถ่ายรูป ເພາະວ່າມັນເປັນສະຖານທີ່ໜຶ່ງທີ່ວ່າຮຽກຮ້ອງຄວາມສົນໃຈຈາກນັກທ່ອງທ່ຽວเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะทุกคน ນີ້ທຸກຄົນ ຜູ້ສາວກະຖ່າຍຮູບນະ มีความสวยงาม ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะทุกคน นี่ บ่าวแนวจะเดินให้ทั่วนะ เดินให้เบิ่งบรรยากาศนี่ อันนี้ก็จะเป็นถนน น่าจะหลายเลนนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น่าจะแปดเลนนะตรงนี้นะ เป็นสี่แยก สี่แยก สี่ ไม่ใช่สี่แยกดิ แปดแยกนะ ใช้คำว่าแปดแยกนะทุกคน ใช้คำว่าแปดแยก ทำไมถึงใช้คำว่าแปดแยก ก็ดูดิทุกคน เจ้าเบิ่งติล่ะ มันแบบ มันค่อนข้างที่จะหลายแยกอะไรนะทุกคน และมุมนี้จะเป็นมุมที่แบบมีความสวยงามนะ และเป็นเอกลักษณ์นะทุกคน อันนี้เมืองไทยเป็นเมืองศรีวิไลนะทุกคน เป็นเมืองที่ โอ้โห เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว เต็มไปด้วยความสวยงาม ไม่แปลกใจพี่น้องที่ว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่นิยมชาวต่างชาติหลั่งไหลกันมาหลิ้นมาเที่ยว เพราะมีเอกลักษณ์และมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายในการเดินทาง ในการเดินชมบรรยากาศนะ ทุกคนนะ ทุกคน ตอนนี้ก็บ่มีหยังมากมายทุกคน แค่แวะมาให้เบิ่งบรรยากาศ และก็บ่าวแนวก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ เจอกันกับ EP ถัดไปแล้วกัน EP นี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ เจอกัน EP ถัดไป แต่ข้างหลังบ่าวแนวนี่ แน่นอนหลายคนก็คงจะเห็นนะ มีความที่เป็นสวยงามแหละ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะ นี่คือเมืองไทยนะทุกคน เอา คลิป EP นี้บ่าวแนวขอจบไปเท่านี้ เดี๋ยวถ้าติดตาม EP ต่อไปว่าบ่าวแนวจะพาทุกคนไปหลิ้นไปเที่ยวไส และก็จะพาทุกคนไปลุยไสนะทุกคนนะ อย่าลืมติดตามไว้กันแล้วกัน เอาทุกคน คลิปนี้บ่าวแนวขอจบไปเท่านี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สวัสดีครับ ผมไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายเด้อ